พันเอกมงคลหอทอง ผู้บังคับการกรมทหารราบที่ สิบสาม พร้อมด้วยเสนาธิการ และผู้บังคับหน่วยรองกรมทหารราบที่ สิบสาม ได้ร่วมกระทำพิธี ลงนามถวายพระพรชัยมงคล พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พิธีถวายสัตย์ปฏิญาณ เพื่อเป็นข้าราชการที่ดีและพลังของแผ่นดินประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ครบรอบ หกสิบเก้า พรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อเป็นการสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ และแสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ จากนั้นเวลา เก้านาฬิกาถึง เก้านาฬิกาสามสิบนาที ได้ทำพิธีไถ่ชีวิตโคกระบือ เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผ่านระบบออนไลน์ แอปพลิเคชัน Zoom โดยมีพลโทธเนศวงศ์ชอุ่ม แม่ทัพภาคที่สอง เป็นประธานในพิธี ซึ่งโคกระบือที่ไถ่ชีวิตในครั้งนี้ จะมอบให้กับโครงการทหารพันธุ์ดี เพื่อใช้สำหรับการศึกษาเรียนรู้ในโครงการต่อไป จากการปฏิบัติกำลังพลที่ได้เข้าร่วมพิธี มีความรู้สึกภาคภูมิใจที่ได้ร่วมทำบุญ เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล และแสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ในครั้งนี้